สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ แต่งรถไฟฟ้าถูกต้องครับ รถที่เราจะนำมาแต่งวันนี้ คือ Tesla Model สาม ในอนาคตผมก็จะทำตลาดกับรถรุ่นนี้อยู่นะครับ วันนี้เราจะแต่งให้ลูกค้าดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันแต่งอะไรได้บ้าง แล้วก็ของแต่งมันมี support เพียงพอไหม ผมบอกเลยว่าของแต่งเนี่ยดุเดือดมาก เดี๋ยววันนี้ผมเอาล้อไปรัดยางก่อน ขอบล้อที่ผมเลือกใช้ก็คือขอบ ยี่สิบ นะครับ กึ่งกึ่ง วี ไอ พี สไตล์ซิ่งด้วย วี ไอ พี ด้วย ตัวรถเองมันเป็นประมาณ Luxury Car นะครับ ของแต่งเนี่ยถูกมาก เรียกว่าถูกมากกับราคารถดีกว่า อ่ะ ลองติดตามชมนะครับ ทำให้ดูว่า คนไทย ทำได้ ถึงร้านยางแล้วนะครับ เดี๋ยวมาใส่ยางกับล้อตัวนี้ก่อน ยางที่เราเลือกใช้ก็คือ Pirelli ครับตัวนี้ เนี่ยสเปคนี้ที่เราเลือก ทำไมถึงใช้ Pirelli ยางตัวนี้ลายสวยด้วย แล้วมันเป็นสเปคที่ใส่กับพวก Porsche อ่ะ ผมว่า Luxury Car อย่าง Tesla ก็น่าจะใส่แล้วมันก็น่าจะดูดีครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูน้องๆมันใส่นะ วันนี้นะครับก็จะไป ที่ ที เค เอฟ Racing เพื่อจะไปถามข้อมูลจาก อาจารย์แถมนะครับ ว่าในการ set up พวกช่วงล่างพวกนี้ จะต้องทำยังไงทำอะไรก็ต้องมีอาจารย์สอนหน่อย เพราะว่ามันยังเป็นของใหม่อยู่ นะครับสำหรับ Honda มันมันชินแล้ว มา แกะกันนะครับ ของแต่ง Tesla Model สาม ส่งมาจากเมืองนอกแพ็คมาอย่างดีนะครับ ไม่ได้สนใจเลยว่าจะแกะยังไง มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร เป็นงาน pure carbon นะครับของวอลสไตเนอร์จัดไป สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ก็จะเป็นวันที่เตรียมของนะครับ วันนี้ผมเอาล้อกับชุดเบรกมาส่งที่ TNP Car ก่อนนะครับ เพื่อเตรียมงานไว้ อ่ะครับมาถึงแล้วนะจะไปดูว่าของแต่งที่เราเตรียมไว้มีอะไรบ้าง ลิ้นหน้าวอลสไตเนอร์ เบรก เอ พี นะครับ แล้วก็ชุดโช้คอัพเป็นของ ดี ดับเบิลยู ดี แล้วก็มีแอร์ครับของ Sun Part เบรกหลัง โช้คหลัง ชุดแอร์ปั๊ม แล้วก็ diffuser สปอยเลอร์ แล้วก็ล้อครับ เป็น ล้อฟอสน้ำหนักเบาคุณภาพสูง อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูขั้นตอนและวิธีการในการเตรียมตัวเพื่อที่จะถ่ายรูปว่าของที่ ทำอยู่ตอนนี้ มันวางแล้วก็ถ่ายรูปกับรถแบบไหนมันจะสวย เดี๋ยวรอติดตาม อ่ะ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ เข้ามาทำชุดเบรกชุดโช้คคือเบรกที่ใช้เนี่ยเป็น เอ พี Racing ตัวที่มันเป็นสีเนี้ย match กับรถโคตรๆเลยเดี๋ยวดู อ๋อเวลาทำเนี่ยครับคืองานที่ผมทำส่วนใหญ่จะต้องเป็นอย่างเงี้ย ผมจะกันทุกอย่างไว้เพื่อไม่ให้มันเป็นรอย ไปลอยกับเจ้าของไม่เป็นไรแต่อย่าเป็นรอยกับเราเดี๋ยวงานเราเข้านะครับ พวกนี้แรปไว้หมด หก pot หนึ่งสองสาม นี่หนึ่งสองสามอันนี้นะครับแล้วก็จาน เสร็จปุ๊บมาดูด้านในที่เป็นโช้ค ดี ดับเบิลยู ดี ที่เราใช้นะครับ แล้วก็มีชุด ที่เรียกว่าแอร์ครับติดตั้งไปหมดแล้ว แล้วเหลือก็แค่งานเดินระบบสายไฟอะไรพวกนี้นะครับที่เราจะต้องมานั่งทำทีหลัง นะ รอชมนะครับว่ามันจะจบยังไง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เบรกหลังพร้อมเบรกมือไฟฟ้าเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าความงามมันเป็นยังไง ดูทุกจุดรายละเอียดเลย เนี่ยที่เราเลือกใช้สี่ pot นะครับ แล้วก็เอา เบรกมือเบลเฟ่ เบรกมือไฟฟ้าเบลเฟ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีปลั๊กมีอะไรครบทุกอย่าง ให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้ นะ สวยปะล่ะ บอกแล้วแต่งรถกับผมอ่ะมันต้องอย่างนี้เปี้ยๆไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาหน้างานนะครับขันน็อตอย่างเดียว แค่มีแรงก็พอ อ่ะวันนี้ดูต่อนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้วบางส่วนนะครับมาดูระบบ Air Cup นะครับ ระบบ Air Cup คือระบบที่ เอาไว้ยกรถนะครับว่าเราติดตั้งยังไงเดินสายยังไงเดี๋ยวให้ดู อันนี้โชคดีที่มันเป็นตัว standard นะครับมันมีมอเตอร์ตัวเดียวเข้าข้างในเนี่ยโล่งนะครับ ระบบงานวางไว้อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ ทุกอย่างท่ออะไรพวกนี้ใส่เฟกหมดนะครับ เห็นไหมไอ้เส้นสีขาวๆเนี่ยฉนวนกันทุกอย่างคือป้องกันไว้ให้ลูกค้าโดยตรงอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูพวกชุดปั๊มนะครับ ชุดปั๊มก็ติดตั้งเออเดี๋ยวจะทำขา ติดตั้งยึดอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยระบบไฟก็พวกชุดรีเลย์ก็จะไปอยู่ด้านบนนู้นนะครับ อ่ะ นู้นนะครับเห็นไหมครับ บริเวณนู้นเพื่อง่ายต่อการ service นะครับเวลามีปัญหาเนี่ยก็แก้ไขจากด้านบนได้เลย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย ห่อหุ้มด้วยฉนวนกันทุกอย่างกันช็อตกันอะไร เพราะว่าเราเข้าใจดีว่ารถมันมีราคาค่อนข้างสูง ดังนั้น ก่อนที่จะทำอะไรเราก็ต้อง วางแผนให้เรียบร้อย แล้วก็ ทำงานให้ดีครับ ดูด้านหลังนะครับ ที่ใส่กับ ล้อไปแล้วมันจะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้คือใส่ test ไปเล่นๆนะครับ เพื่อที่จะให้ดูก่อน เหมือนกันครับ เราจะใส่ เสร็จแล้วเราก็จะเอา wrap อันเนี้ย ห่อเพื่อกันรอยไว้ นี่นะครับ fitment แบบแน่นๆเลย เนี่ยระยะห่างนะครับ ก็ห่างอยู่ใช้ได้ เท่ากับว่าไม่ติดไม่อะไรนะครับ เหมือนเป็นชุด combo set สำหรับงานเบรกนะครับ ต้องทรงนี้เท่านั้นเนี่ยพวกสายทงสายถักเนี่ยเดินมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแค่เอ่อพวกมอเตอร์ที่เป็นตัว เบรกมือ นี่ครับ fitment คร่าวๆ อ้าวเสร็จแล้วนะครับสำหรับขายึด ตัวปั๊มนะครับ เป็นงาน custom นี่ครับ ผมยึดอย่างนี้เลย นี่ขาเคยเจาะรูเรียบร้อย เดี๋ยวพอเสร็จแล้วปุ๊บ fix ตำแหน่งอะไรให้ดีก็ถอดออกไปยิงทรายแล้วก็ไดสีใหม่นะครับ ผมอยากได้สีดำเดี๋ยวไปไดใหม่ เอาให้มันสวย เนี่ยงานสายไฟวิ่งมานี่ครับ ล็อก cable tie หมดล็อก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  จับล็อกผูก อันนี้นะครับ คือพยายามจัดให้มันเข้าเถาอะครับ ประมาณว่าเป็นเถาเดียวกับรถให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ เกะกะไม่ยื่นออกไปซ้ายออกไปขวานะครับ จากนี้ก็คงจะจบกับงานสายไฟกับระบบ แอร์ปั๊มเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นงาน ไล่ระบบโช้คนะครับ เดี๋ยวตั้ง ตั้งโช้คใหม่ให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ลมเบรกแหละ โอเค ไปดูกัน นี่ก็ใส่ชุด part นะครับ ดูชุด part นะครับ วันนี้เป็น Vorsteiner ดูชุดนี้นะครับ เป็นเขียวคาร์บอนนะครับ แล้วก็ดูการติดตั้ง ดูที่จุดยึดน็อตนะครับ เราจะใช้น็อตแบบนี้ยิง เพราะมันมีพื้นที่ในการกดเยอะมาก นี่ครับ สวยเป็นระเบียบครับ เพราะว่างานมันต้องละเอียดมันถึงจะอยู่ ก็จะมีลูกน็อตตรงนี้ ในรูมัน แล้วก็ด้านล่าง แล้วก็ด้านขอบด้านบนเนี่ยจะเป็นกาวสองหน้าแปะหมดเลยครับ ไล่ระเบียบ ลมให้มันเรียบร้อย ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับทั้งระบบเบรกโช้คอัพชุดแต่ง แล้วก็ระบบเบรกมือไฟฟ้า เซ็ตหมดแล้วนะครับ เหลือ แค่เดี๋ยวจะเอารถลงนะครับ แล้วก็เราจะ ใส่สเกิร์ตข้าง เพราะว่าตอนนี้ใส่ไม่ได้มันจะติด เดี๋ยวให้ดู ชุดแต่งตัวนี้นะครับ จะมีคิ้ว ไฟตัดหมอกด้วย แล้วก็ลิ้นหน้าของ Vorsteiner ครับ สไตล์ นี่นะครับ สปอยเลอร์ เนี่ยแน่นๆเลยครับ เวลาติดตั้งอ่ะ คือเราจะใช้กาวสองหน้าก็จริงนะครับ แต่ ก่อนจะลงกาวสองหน้าเนี่ย เราก็จะใช้ primer รองไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันติดแน่น คือติดแล้วแบบ ประมาณว่าเอาออกยากอะครับ เนี่ยดึง เอาออกต้องเอาเอ็นดึงอย่างเดียว <laughs> ถึงจะขาดสำหรับแนวทางในการแต่ง Tesla Model สาม นะครับ คือเราก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นกันหมดแล้วว่าการแต่ง มัน ทำยังไงบ้างนะครับ ก็ สามารถติดต่อได้ที่ ผม โอเล่นะครับกำตังมาแล้วก็เอาของไป จบๆ ไม่ต้องไปนั่งหาของไม่ต้องไปทำเอง มันอาจจะเสียเวลานะครับทำเป็น แต่งไปทีเดียว แล้วก็เอาไปขับเลย เท่กว่าเยอะ นะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาต่อเก็บงานไอ้พวกเอ่อสเกิร์ตข้าง แล้วก็เอารถไปเซ็ตแหละ ก็แค่อาจจะไปตั้งศูนย์ แล้วก็เอ่อใส่สเกิร์ตประมาณนี้ แต่เดี๋ยวต้องหาวิธีเอารถลงก่อน เพราะว่ารถมันเตี้ย เดี๋ยวรอชมนะครับว่า มันจะทำงานแล้วก็จบยังไงต่อ วันสุดท้ายแล้วนะครับ เอ่อ วันนี้เราติดตั้งทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เอ่อล้อใส่แล้วนะครับ แล้วก็เหลือระบบอื่นๆไล่เบรกไล่อะไรหมดแล้ว เดี๋ยวเอารถลงนะครับ แล้วก็จะใส่สเกิร์ตข้าง เพราะว่าใส่บนนี้ไม่ได้ นี่เป็นไงเล่า สวยเลยเห็นไหมล่ะ บอกแล้วมันอยู่ที่การเลือกจริงๆนะครับ ของพวกนี้ ไม่ใช่ว่า แค่มีนะครับ มันก็ต้องปรับทำยังไงให้มัน match กับรถนะครับ รถสีดำ เบรกสีแดง สีเหลืองอะไรพวกนี้มันจะขึ้นสียิ่งสีนี้ด้วยนะ เป็นสีพิเศษนะครับของทาง เอ พี อ่ะก็โอเค เข้ากันได้แล้วก็เข้ากันได้ดีด้วยนะครับ ลองดูมิติรถจากมองจากข้างหลังไปนะครับ อ่ะดูออฟล้อออฟเซ็ตของล้อนะครับ เราจะไม่ทำให้มันยื่นนะครับ เพราะยื่นไปมันจะมีผลต่อการขับขี่ที่มันยากแล้วก็พวก พวกนี้ขูดหมดแหละมีเบรกชุดเดียวมีล้อชุดหนึ่งก็หล่อแล้ว แต่ทีเนี้ยออปชันอื่นเพิ่มเติมไปอีกเพียบนะครับ คิ้ว อันเนี้ย ไม่รู้ว่าเมืองไทยมีมาหรือยังนะครับ แต่ผมมีแล้ว นะนี่ลินวอลไซเนอร์นะครับ อ่าฝั่งนี้ก็คิ้ว ดูมิติของรถนะครับ จากการใส่สเกิร์ตนะครับ เป็นงานเป็น pure carbon ทั้งหมดนะครับ จะไม่ใช่งานเรียกว่างานเรซินอ่านั่นแหละครับ จะเป็นงาน pure carbon ที่เป็นงานสไตล์ vacuum นะครับ ใช้งบประมาณเยอะก็จริง แต่ว่า มันมันตอบโจทย์ทุกอย่างได้ แม้กระทั่งการใช้งาน การ ขับขี่ แล้วก็ประสิทธิภาพในการเบรกนะครับ สมรรถนะในด้านของ aerodynamic นะครับ แล้วก็สมรรถนะในด้านของช่วงล่าง ที่มีใส่ในรถคันนี้หมดแล้วนะครับ อยากได้ตัวไหนนะครับ สอบถามผมมา เดี๋ยวผมจัดการให้ได้หมด จะเอาแบบไหน fitting อะไร เดี๋ยวจัดการให้ ไม่ใช่เรื่องยากแล้วชั่วโมงนี้ ต้องบอกว่าคันนี้คือคันแรกที่ได้ทำนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่งานยากเท่าไหร่ แต่มันใช้เวลา เพราะเพราะผมละเอียดไปหน่อย <laughs> ต้องบอกว่าละเอียดไปหน่อยน็อตทุกตัวขันไล่ปอนหมด ผมจะไม่ไม่มีแบบขันขันเอาบล็อกยิงไม่ใช่ ตอนถอดออกอาจจะมีบล็อกยิงบ้าง แต่ว่าตอนประกอบใส่เข้าไปเนี่ย เราต้องให้ความละเอียดในการทำงานมาก เพราะว่าป้องกันการเป็นรอย ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอารถลงนะครับ ตามไปดูแล้วกันว่าจะทำยังไงต่อ ตอนนี้รถลงมาหมดแล้ว เซ็ตทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มาให้ดูระบบ Air Lift นะครับ Air Cup นะครับ ว่ามันเป็นยังไง เราจะใช้สัญญาณจากการเปิดประตูนะครับ เพื่อ on รถเนี่ย เป็นคำสั่งที่จะใช้ร่วมกับปั๊มด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อเราไม่อยากให้มันกินแบตไปเปล่าๆ อันนี้สวิตช์มันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าไฟสีแดงเนี่ยสถานะ on อยู่หมายความว่ามันเปิดอยู่นะครับ ถ้าผมปลดรถมันก็จะ down ลง อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูการทำงานตอนขึ้นนะครับ ที่ล้อนะครับ เห็นไหมพอเต็มปุ๊บ พอเต็มระยะปุ๊บมันก็จะตัด เพราะมันจะมี pressure switch อยู่ ทั้งสองฝั่งพอขึ้นเท่ากันเสร็จปุ๊บแรงดันได้มันก็จะตัดเอง แล้วพอเราปล่อยกดสวิตช์นะครับ ให้มัน down ลง เวลาเราจอดโชว์เนี่ยคือทำนี้ กดปุ๊บแล้วมันก็จะ down ลง อ่า เห็นไหมว่ามันเท่แค่ไหน เห็นไหมครับว่ามัน work แล้วก็มันก็สวยงาม สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับ ตอนนี้รถเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เรากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ เก็บผลงานว่าเราได้ทำอะไรลงไปบ้าง ดูทุกจุดทุกมุมให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่ารถเป็นยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือในการแต่ง Tesla ของผม ก็จะมีทั้งพี่ปอ TNP นะครับ ที่ให้รถเรามาแต่งเล่นนะครับ พี่แถม อ่ะ พี่แถมพอโทรไปถามเรื่องทุกอย่าง แกตอบหมด แกไม่แบบไม่กัก และสุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลยก็คือคุณแชมป์นะครับ คุณแชมป์สามร้อยกาลาดไลท์ที่ถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่ได้มีโอกาสมาได้ทำอะไรแบบนี้นะครับ ต้องขอบคุณคุณแชมป์เป็นอย่างมากด้วย อ่ะ สุดท้ายเลย ก็ฝากไว้ร้านผมนะครับ เอ่อ ถ้าสำหรับรถที่ทำ Tesla จะชื่อร้านว่า Revolutech เป็นงานเกี่ยวกับรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะตามไปดู แล้วก็ส่วน เอ่อ Honda ก็ยังคงเป็นชื่อร้านเดิม JDMPROSHOP นะครับ ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กระจายไปทั่วด้วยนะครับ ว่าการแต่งรถแบบนี้คนไทยก็ทำได้ ขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ คลิปไหน มีอะไรใหม่จะอัปเดตก็ติดตามได้ในช่อง YouTube ของ JDMPROSHOP Thailand นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตถ้ารถไฟฟ้ามันเจริญเติบโตมากกว่านี้ ผมก็จะทำช่องของ Revolutech เพิ่มอีกช่องหนึ่งเพื่อจะเป็นช่องทางและแนวทางในการแต่งรถไฟฟ้า แล้วก็งาน service อนาคตผมก็จะได้ทำแบบเต็มรูปแบบนะครับ ต้องรอเวลาอีกนิดนึง อ่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ